ครับ
เจ้าจะสิ่งไหนเจ้าหลง
นี่ครับ
ฮะ เจ้ามานี่สิ
ได้ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คือเมื่อกี้ผมเห็นมันสว่างสว่าง
ไง เจ้าไหมข้า
คือทุกคน เมื่อกี้นะผมนั่งได้มองนะครับผม
นี่มันหรือ
ใช่ครับ
นี่คือพลอยหรือ เพชรเมืองบ้านข้านี่ ทำไมลงเรือที่นี่ได้
เมื่อกี้นะผมเจอมันสว่างอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันโดนแดดแล้วมันสว่างวูบวูบวูบ
หรือว่า คนที่ข้าสั่งให้มาเก็บกวาดที่นี่ คงทำมาอะไร ประมาทยิ่งนัก ข้าก็จะเจ้ามากเจ้าหลง
ครับผม
ที่เจ้าเห็นก่อน ไม่เช่นนั้นข้ากลัวว่า ผู้จัด
บ้านเมืองบ้านเมือง
ที่อยู่ด้านนอกหรือพวกพรานป่า จะมาเห็นสิ่งนี้ก่อน
ใช่ครับ
เอางี้เจ้าหลวง ที่เมื่อเจ้าเห็นสิ่งนี้สิ่งนี้ข้ามอบให้เจ้าเจ้ารับหรือไม่
จริงจริงแล้วครับ
ข้าให้ด้วยใจ
อุ๊ย ท่านชาย
เจ้ารู้หรือไม่ ถ้าเจ้ามีความซื่อสัตย์หรือ หรือมีสัจจะ
รู้รู้
หรือความดีของเจ้า
ครับผม
ข้าก็จะมอบให้เจ้าแต่เมื่อคราวก่อน เจ้าทำอย่างนั้นไม่ดี
ครับ
เจ้าพอรู้ตัวนะ
รู้ตัวแล้วครับ
และสิ่งนี้ที่เจ้าเห็นและเจ้าบอกข้า งั้นข้าให้เจ้าเจ้าหลงเจ้าหมอซะ
ได้
นี่ไป
ขอบคุณท่านมากนะครับ
อืม
ท่านใช้มัน ท่านใช้ให้ผมนะทุกคน ก็ครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีนะพี่ ก็วันนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านสักคนกันเลยนะครับพี่แฟรงค์กับท่านหญิงเพชรเนี่ยได้อ่าลงไปทำธุระที่ข้างล่างนะ พี่ผมก็กลับบ้านเมืองเขาผมเนี่ยอยู่แค่ผมแล้วก็พี่ใหม่นะพี่พี่ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาถ่ายคลิปให้พี่แฟรงค์นะพี่ มาจะมาเที่ยวหาท่านชายนะเราจะมาดูว่าท่านชายเนี่ยอยู่ที่นี่ไหม ก็ที่นี่เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้นะครับเป็น ที่ของท่านชายแล้วก็ท่านหญิงเพชรนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอาอะไรมาฝากนะพี่พี่แค่จะมาเที่ยวหาท่านว่าท่านเนี่ยสบายดีไหม เอางี้พี่พี่ถ้าเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ย จะขึ้นไปเที่ยวหาท่านชายกันเลยไม่รู้ว่าท่านชายเนี่ยจะอยู่ไหมนะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยครับ ก็เอาแล้วนะพี่พี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเดินขึ้นไปเลยนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยที่ก็ เหมือนเดิมนะ สถานที่สวยมากเลยพี่พี่ ไปเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ท่านชายจะอยู่ไหม ดูน้ำนะครับทุกคน สีแปลกมาก นี่มันสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเราจะไม่รีบนะให้ทุกคนเนี่ยดูบรรยากาศด้วยนะ วันนี้นะผม แค่อยากจะมาเที่ยวหาท่านชาย เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเขา ได้ไปเที่ยวหา ท่านพ่อของเขาด้วยนะครับเป็นพ่อของ นางทิพย์ นั่นแหละครับ โอ้ ที่ ทุกคนดูแบบนี้มันเหมือนรกมากเลยนะ แต่ถ้ามาเจอกับตาตัวเองนี่มันสวยมาก คือที่นี่เนี่ยเย็นดีมากเลยนะพี่พี่ บรรยากาศนี่คือ ไม่ร้อนเลยนะ มันดูเหมือนร้อนนะครับแต่จริงๆมันไม่ร้อนเลย มันเย็นมากเดินสนุกมากเลย น้ำนี่ใสมากเลยนะพี่พี่ วันนี้นะพี่แฟงก็เอ่อได้พาท่านหญิงเพชรเนี่ยไป หาหมอนะครับเป็นวันที่หมอหมอเนี่ยนัดท่านหญิงเพชรด้วยนะครับ น่าจะเป็นเรื่องฟันนะครับผมพี่พี่ เป็นฟันของท่านหญิงเพชรนะ ที่พี่แฟงเนี่ยพาไปจัดฟันที่แล้วครั้งครั้งที่แล้ว หมอก็เลยนัดอีกนะ อ๋อทุกคนแล้วผมลืมบอกนะ เรื่องน้องทาซานเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้นะเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวหาน้องนะเพราะว่าเอ่อ ที่นู้นเนี่ยน้ำมันเบาลงแล้วนะ ก็คราวที่แล้วเนี่ยผมได้ไปเที่ยวหาน้องไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายให้พี่ๆดูนะ ก็น้องนี่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วคราวที่แล้วผมเนี่ย โชคดีมากเลยครับได้เจอเอ่อพี่ยมด้วย ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่พี่แสงกับท่านหญิงเพชรเนี่ยเจอกันครั้งแรกนะครับ ที่ท่านหญิงเพชรเนี่ยได้ลงมาเล่นนะ แล้วพี่แฟงก็ได้มาถ่ายเจอนะ ที่สวยมาก ขอเดินขอพักก่อนนะครับพี่ร้อนมาก นี่ปวดขาแล้ว เดินมาครึ่งวันแล้วนะพี่ แล้วไม่รู้ว่าวันนี้ท่านชายจะอยู่ไหมนะ ถ้าไม่อยู่ก็ ผิดหวังเลยนะครับ โอ้ น้ำใสมาก ดูพี่ๆน้ำสวยมากเลย ก็ท่านชายกับท่านปู่นะครับผม ผมเนี่ยขออนุญาตอ่าเข้าไปข้างบนนะครับ เพราะว่าพอเวลาเรามาเนี่ยท่านชายก็บอกนะ ว่าให้ขอท่านปู่ก่อน คือเขาก็น่าจะรับรู้ได้นะครับ ว่าเรามาที่นี่ อ่า วันนี้ทำปิดนะพี่พี่ ต้องขอโทษพี่พี่ทุกคนเนี่ย คือ มันมันเป็นอะไรไม่รู้อะมันคันคอนะ รู้สึกไม่ได้มาที่นี่นานเลยนะครับพี่พี่ สถานที่ที่นี่ เราไม่ได้มากันนานเลย ที่ก็สวยเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำไมน้ำมันสีแปลกๆมันรอบนี้มันไม่ใสมันดูขุ่นๆพี่ทุนท่านใช้อยู่ไหม ใช่แน่ โอ้โหวันนี้เป็นโอกาสดีนะ ท่านชาย
ออน
ผมผมผมเองท่านชายครับ
นี้
โอ้ขอขออนุญาตนะครับ โอ้
เจ้าหลงกันเลย
ใช่ครับผม
เจ้ามาตัวคนเดียวกันเลย
ใช่ใช่แล้วครับ โอ้ ผมคิดว่า
เจ้ามาที่นี่เจ้ามีจุดประสงค์อะไร
ท่านชายสวัสดีครับผม
สวัสดี
ผมมาเที่ยวหาท่านครับ
มาที่หาข้า
ใช่ครับผม เพราะคราวที่แล้วเนี่ยท่านชายได้ไปเที่ยวหาเราผมก็เลยอยากมาเที่ยวหาท่านชายมา
อืม นี่เจ้ามาคนเดียวกันเลย
ใช่ครับ
เจ้าไม่กลัวสิ่งใดหรือในป่าบริเวณระหว่างทางเจ้ามา
ไม่กลัวแล้วครับ <laughs> คือวันนี้เนี่ยท่านหญิงเพชรไม่อยู่นะครับ
ท่านน้องของข้าไปไหนกัน
คือ
เจ้าลองพูดมาสิเจ้าหลง
คือพี่แฟรงค์เนี่ยพาไปทำธุระที่ข้างล่างครับ
ธุระเยี่ยงไรอีก
เป็น
ข้ารู้สึกว่าช่วงนี้ธุระของเจ้าเยอะเหลือเกิน
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่หมอเนี่ยได้นัดท่านหญิงเพชรไว้ครับ อ่าเรื่องฟัน
หมอคือสิ่งใดกันหรือ
มันเป็นเรื่องฟันนะครับ
เรื่องฟัง
ใช่ฟันครับ
ใช่ที่ท่านน้องข้า มีจุดไปกลายเป็น เหมือน เพชรไฟหรือไม่
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อย่างนั้นหรือ
ใช่แล้วครับเรื่องนั้นแหละครับ ท่านชายสบายดีไหมครับผม
ข้าสบายดี
อ๋อ มัน
แล้วพวกเจ้าล่ะสบายดีหรือไม่
ส สบายดีกัน
ช่วงนี้เป็นยังไงหรือ หายไข้กันหรือยัง
สบายดี เริ่มหายแล้วมันเหลือแต่ไอครับท่านชาย
งั้นก็ดี
วันนี้ก็ท่านชายก็อยู่นะครับผม
ข้าก็อยู่นี่แหละ เอ้ย งั้นข้าขึ้นไปนั่งข้างบนก่อน
คือคือคือมันนั่งข้างบนอ๋อครับ
ใช่ข้าขึ้นข้างบน เจ้าตามข้าไปหรือไม่ถ้ามีข้าเจ้าไม่ต้องกลัวสิ่งใด
ข้างบนนู้นใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะได้ครับผม โอ้
เอ้ย
นี่เลยก็ดีเลยเลย ไปครับท่านชาย
อืมเจ้าตามข้ามาเลย
โอ้ยท่าน
ข้าคือข้าไม่มีใครกล้าแต่เจ้าหรอก
โอเคครับผม
แต่เจ้าอย่าลืมอะไรกัน
โอ้ทุกคน
เพราะข้า ทำก็จะอับไปแล้ว
อ๋อ อ๋อแล้วท่านชายเอ่อเรื่องที่ เอ่อเพชรพลอยมันหลุดมานี่คือท่านชายได้จัดการอย่างครับ
ข้าจัดการนี่แหละ
อ๋อ
ทำไมเนี่ย
แค่ถามดูครับผม
ที่น้องข้าบอกข้าข้าจัดการ ข้าคนในบ้านเมืองข้าจัดการหมดแล้ว
อืม อ๋อครับผม
เออ ข้านั่งอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ก็ได้
ตรงไหนนี่
เอางี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ท่านชาย นั่งวิธี
ต้องไฟนั่งอยู่นี่หนู
ได้ครับผม ก็คือ ท่านชายเนี่ยได้เอาเข้าเมืองหมดแล้วนะเพชรพลอยหรือว่าอะไรต่างๆ คือวันนี้โอ้โหท่านชายพาผมขึ้นมาเที่ยวด้านบนด้วยนะ อุ้ยส่วนท่านชายเปิดหน้า เดี๋ยว
เจ้าเห็นข้าไหม
เห็นครับท่านชายหล่อมาก วันนี้ท่านชายใจดีแปลกๆนะทำไมล่ะครับ
ข้างั้นหรือ
ใช่ครับผม
ข้าลมดีไง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเจ้าไม่ได้เข้ามาที่นี่หรอกเจ้าหลง
ใช่ครับผม
หรือไม่ได้จ้างมาของข้าหรอ
ใช่แล้วครับ ได้เห็นหน้าท่านชายเต็มๆเลยนะ
และช่วงนี้เจ้าพรหมกับ เจ้าพรหมเป็นยังไงบ้างหรือ
ท่านพรหมเหรอครับผมอ๋อเขาเนี่ยกลับไปดูแลบ้านเมืองเขาครับผม
เจ้าพรหมงั้นหรือ
ใช่บ้านเมืองเขา
งั้นก็ดีแล้วที่เจ้าพรหมกลับดูแลบ้านเมืองของเขา
เพราะว่าบ้านเมืองของเขาเนี่ย
ข้าได้ยินเขามาว่า พี่น้องหรือญาติพี่น้องกับเจ้าพรหมหรือ ท่านพ่อท่านแม่ทะเลาะเขานะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็
ซึ่งข้าได้ยินว่าแว่ว ข้าได้ยินว่าเขาล้อเจ้าพรหมกลับไปดูแลรักษา
ก็ ใช่บ้านเมืองเขา
พวกใคร เจ็บป่วยจากบ้านเมืองของเขา
ใช่แล้วครับผมก็คราวที่แล้วเนี่ยผมกับพี่พรหมเนี่ยได้ไปปรึกษาท่านฤาษีครับ ว่า
เจ้าแบบอะไรสิ่งนั้นเลย
ใช่ไปหาท่านฤาษีเอ่อพี่พรหมเนี่ยได้ฝัน เหมือนแล้วมันกลายเป็นจริงครับว่าบ้านเมืองพี่ผมเนี่ยมัน
เรื่องนั้นไม่ใช่ความฝันแต่มันคือความจริง
ใช่ครับมันคือความจริงหมดเลยครับท่านฤาษีบอกแล้วครับ เพราะว่าพี่ผมเนี่ยได้ฝันว่าอ่าบ้านเมืองของเขาเนี่ยมันเกิดโรคระบาด แล้วก็บ้านเมืองของเขามันดูวุ่นวายไปหมดแล้ว แล้วมันก็เป็นจริงๆด้วยครับผม
ใช่
พี่ผมก็เลยต้องกลับบ้านเมือง ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาตอนไหนครับ
ข้าเกรงว่าเจ้าพรหมคงอยากกลับมาจะแย่แล้ว ที่ข้าดูจาก
เดี๋ยว
สีหน้าเจ้าพรหม เหมือนเจ้าพรหม จะติดอยู่ในโลกมนุษย์หรืออยู่กับเจ้าพิมพ์ ต่างหาก ที่ข้าดูมา
อ่าอันนั้นเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเขา
นี่เป็นแค่การเดาของข้า
อันนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยจะอยู่ในโลกมนุษย์หรือว่าอืมโลกของเขานะ
อืม
คือเราก็ไปตัดสินใจให้เขาไม่ได้หรอก นอกจากตัวเขาเองครับ
อย่างไรเลย
คือเขาจะอยู่กับพี่พิมพ์หรือว่าเขาจะอยู่ทางบ้านเมืองเขาก็ไม่รู้
เป็นอย่างนั้นก็ดี
ใช่ครับ
แล้วที่บ้านเมืองของพระเจ้าท่านน้องข้าอยู่สุขสบายหรือไม่
สุขสบายครับ
ถ้าไม่สุขสบาย ข้าจะลงมาเดี๋ยวนี้
ท่านหญิงเพชร
ลงไปดูแลท่านน้องของข้า
ไม่ท่านชายไม่เป็นไรครับท่านหญิงเพชรสบายดีครับ
เพราะท่านน้องของข้าอยู่ที่นี่ไม่เคยลำบากเลย แต่แปลกยิ่งนักลงไปอยู่ในโลกมนุษย์ ต้องลำบากต้องทนกับอะไรไม่รู้ ข้าก็ไม่เข้าใจกับท่านน้องของข้า ทำไมกันหรือเป็นเพราะสิ่งใดกัน หรือหลงรักเจ้าแฟงไปหมดทั้งหมดแล้ว
ไม่ครับไม่ คือท่านหญิงเพชรเขาก็ชอบเป็นในการที่เป็นมนุษย์ครับ
งั้นเลย
ใช่ครับท่านหญิงเพชรก็บอกครับ ว่าเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็สนุกอีกอย่างหนึ่งครับ
เป็นมนุษย์มันก็ช่างเหนื่อยจริงๆนั่นแหละ ถ้าไม่ทำมีกินเลย
เอออันนั้นมันถูกใช่ครับ
แต่ถ้าอยู่ที่นี่ ข้าบอกเลยว่าทนองของข้าไม่เคยลำบากแน่นอน
ใช่ครับ
อยู่กินสุขสบาย
แต่ท่านหญิงเพชรเนี่ยก็เลือกแล้วครับที่จะเป็นมนุษย์ แต่เขาก็ต้องเป็นมนุษย์ต่อไปครับ
เจ้าพูดข้าไม่ได้ยินเลยเจ้าหลง
อ๋อขอโทษด้วย
เจ้ามาใกล้กว่านี้สิ
ได้ได้ครับ ก็ท่านหญิงเพชรเนี่ยเขาได้เลือกแล้วว่าเขาจะเป็นมนุษย์ เขาก็ต้องเป็นนะครับ
ยังไงหรือ
ก็คราวที่แล้วเขา ได้กลับมาปรึกษาท่านฤาษีด้วยครับ เออ
จากท่านฤาษี
ใช่ครับที่ แต่ท่านฤาษีบอกว่าน่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ
ข้าเข้าใจเรื่องนี้ดีเพราะน้องของข้าบางเป็นเพียง
เพราะว่า
แต่เป็นมนุษย์แล้ว
ใช่ครับ
คือสิ่งที่ท่านน้องของข้าต้องการ อยากเป็นมนุษย์
ใช่เลยครับ
ข้าคงห้ามน้องน้องของข้าไม่ได้ เมื่อท่านน้องของข้าเลือกเอง เลือกที่จะอยู่ในโลกมนุษย์อยู่กับเจ้าแฟงคนรักของท่านน้องของข้า
ใช่ ครับผม
แค่ข้ารู้เลยแรก ข้าจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดให้ท่านน้องของข้า ต้องอยู่ในโลกมนุษย์ แต่ เมื่อท่านน้องของข้าเลือกแล้ว ข้าคงต้องปล่อย
ใช่
แม้ทั้งของข้า จะคงคิดและคิดอีกว่าถ้าน้องของข้าไปอยู่ในโลกมนุษย์จะเป็นเยี่ยงไร จะสุขสบายเหมือนที่นี่หรือไม่
ใช่ เฮ้ย
เยี่ยงไรหรือ
ท่านชายครับ
เยี่ยงไร
มันยังเหลืออีกเหลืออีกไม่ใช่ครับเนี่ยครับ
เจ้าจะถึงไหนเจ้าหลง
นี่ครับ
เฮ้ย เจ้ามานี่สิ
ได้ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คือเมื่อกี้ผมเห็นมันสว่างสว่าง
ไหน เจ้าไหมข้า
คือทุกคน เมื่อกี้นะผมนั่งได้มองนะครับผม
นี่มันหรือ
ใช่ครับ
นี่คือพลอยหรือ เพชรเมืองบ้านข้านี่ ทำไมลงเรือที่นี่ได้
เมื่อกี้นะผมเจอมันสว่างอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันโดนแดดแล้วมันสว่างวูบวูบวูบ
หรือว่า คนที่ข้าสั่งให้มาเก็บกวาดที่นี่ คงทำมาอะไร ประมาทยิ่งนัก ข้าก็จะเจ้ามากเจ้าหลง
ครับผม
ที่เจ้าเห็นก่อน ไม่เช่นนั้นข้ากลัวว่า ผู้จัด
บ้านเมืองบ้านเมือง
ที่อยู่ด้านนอกหรือพวกพรานป่า จะมาเห็นสิ่งนี้ก่อน
ใช่ครับ
เอางี้เจ้าหลวง ที่เมื่อเจ้าเห็นสิ่งนี้สิ่งนี้ข้ามอบให้เจ้าเจ้าจะรับหรือไม่
จริงจริงแล้วครับ
ข้าให้ด้วยใจ
อุ๊ย ท่านชาย
เจ้ารู้หรือไม่ ถ้าเจ้ามีความซื่อสัตย์หรือ หรือมีสัจจะ
รู้รู้
หรือความดีของเจ้า
ครับผม
ข้าก็จะมอบให้เจ้าแต่เมื่อคราวก่อน เจ้าทำอย่างนั้นไม่ดี
ครับ
เจ้าพอรู้ตัวนะ
รู้ตัวแล้วครับ
แต่สิ่งนี้ที่เจ้าเห็นและเจ้าบอกข้า งั้นข้าให้เจ้าเจ้าหลงเจ้าหมอซะ
ได้ครับ
นี่ไป
ขอบคุณท่านมากนะครับ
อืม
ท่านชัยมัน ท่านชัยให้ผมนะทุกคน ดูครับโอ้โหสวยมาก ไม่น่าเชื่อนะทุกคน สวยมากๆเลยนะครับ ก็คือนี่นะครับ
อืม
ผลของ เอ่อความดีนะครับ ไว้ท่านท่านชายเนี่ยจะไปเที่ยวหาท่านหญิงเพชรเมื่อไหร่ครับ
ข้ากันเลย
ใช่
เดี๋ยวข้าก็จะไปเลยวันนี้แหละ หรือมันลื่น ข้าก็จะไป
อ๋อได้ครับ
แต่ข้าว่างๆข้าจะพา นางที่ของข้าไปด้วยเพราะนางที่ของข้าอยู่ในบ้านเมืองอยู่แต่ในถ้ำ ข้าไม่เคยพาออกไปไหนเลย
อ๋อ ได้ครับเดี๋ยว อ๋อ
แต่ข้าคิดว่าคิดเองแต่ข้าจะพานางที่ของข้าไปหา ท่านพ่อตาที่โลกมนุษย์
อืม เอางี้เดี๋ยวถ้าท่านใจไปวันไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะนัดอ่าตาลุงไว้ให้ด้วยครับ
งานได้เจ้าขอบข้าฝากเจ้าด้วยเจ้าหลง
ได้ครับโอเคเรื่องนั้นเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ครับ ถ้าท่านชายไปวันไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปบอกลุงให้ครับ
วันนี้เป็นวันที่ดี
ใช่ครับผมก็
จะรู้หรือไม่ ถ้าข้าอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะมีคนที่เฝ้าที่นี่ออกมา
อ๋อ
ข้าบอกเลยองค์พระคนนี้ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่อยู่ในภพ นอกจากมันจะเป็นจริง
เหมือนคราวที่แล้วเนี่ย
แต่เจ้าไม่ต้องห่วงพ่อมีข้าอยู่
แล้วรอบที่แล้วเนี่ยผม
เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด
ใช่ครับคราวที่แล้วผมได้พบแล้วครับ แล้วแล้วเจ็บตัวด้วยครับ
สิ่งนี้เจ้าเก็บไว้ดีๆล่ะ
โอเคครับโหทุกคน
พ่อเป็นของเจ้าเมืองของข้า
สวยมาก
เดี๋ยว คนที่ข้าให้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวข้าเข้าไปเคลียร์เรื่องอีก
เอาได้ครับเดี๋ยวผม
ว่าทำไมประมาทยิ่งนัก
ใช่ครับผม
ที่ทำแบบนี้
เดี๋ยวผมก็ต้อง
ไม่ทำอะไรเรียบร้อย
โอเคครับเดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวผมก็จะกลับไปบอกท่านหญิงเพชรด้วยครับ ว่าท่านชายเนี่ยจะไปอีกไม่กี่วัน
ข้าต้องไป
ใช่ได้ครับผม ไว้เดี๋ยวจะพาตาลุงเนี่ยมาเที่ยวหาเลยครับ
พระเจ้ารอเลย
ไปนั่ง พูดคุยโอเคครับผม
ฉันไม่มีอะไรแล้วพระเจ้ากลับไม่ได้แล้ว
งั้น ได้ครับผมงั้นผมขอกราบก่อนนะครับท่านชาย ผมไหว้นะครับ ตอนนี้นะพี่ วันนี้เนี่ยผมก็ได้มาเที่ยวหาท่านชายให้ ดูกันแล้วนะครับท่านชายก็ได้อยู่นะ แล้วคือ วันนี้เนี่ยท่านชายก็ใจดีมากผมกลับก่อนนะครับท่านชาย
งั้นเจ้ากลับเลย
โอเคครับผมกลับกันเลยนะครับ โอ้ท่านชายก็ได้ให้ของขวัญผมด้วยนะครับ เรื่องที่อ่าอันนี้นะเอางี้พี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวลาพี่ๆทีทุกคนกันไปก่อนคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับไว้เดี๋ยวคราวหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปเอ่อตะลุง กับท่านชายนะครับเพราะว่าท่านชายเนี่ยจะไปที่บ้านเมืองนะเอางี้ขอตัวลาพี่ๆที่ทุกคนกันไปก่อน ในวันนี้ต้องสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม